ที่ได้ หน้าของเหรียญเป็นก้อยและแต้ม ของลูกเต๋าหารด้วยสามลงตัว หารด้วยสามลงตัวก็หมายความว่า
สามหก
เอ่อสามกับหกไง แต่ว่ามันต้องเป็นคู่อันดับโอเคไหมฮะมันต้องเป็นงองข้อคอควายไม่ใช่โอเคไหม
ครับ
มันสามหกก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่คู่อันดับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นงงง งงไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่งงเนาะเหตุการณ์ที่ได้หน้าของเหรียญเป็นหัวและแต้มลูกเต๋าเป็นจำนวนเฉพาะสอง สาม ห้าใช่ไหมครับ ไหนล่ะ สอง สาม ห้านี่ไง โอเคไหมครับงงไหมเอ่ย
ไม่ครับ
เหตุการณ์ที่ได้แต้มเหรียญเป็นก้อยและแต้มของลูกเต๋าเป็นกำลังสองสมบูรณ์คำว่ากำลังสองสมบูรณ์นั้นก็คือ
หก
มันสามารถยกกำลังเออหกกับสี่
กับสี่
หนึ่งก็ได้โอเคไหมหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งได้โอเคไหมครับงงไหมครับ
ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ตัวนี้งงไหมครับ
ไม่ครับ
ข้อขอไข่ถ้าสุ่มครอบครัวหนึ่งมีบุตร ด้วยกันสามคน ปริภูมิ อันนี้แตกแตกกิ่งออกมาก็ได้นะถ้าเราทำไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวครูอัดคลิปเสียงไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเป็นคลิปเสียงไปให้เลยแล้วกันโอเคไหมนะครับ ขออนุญาตลบออกเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
อันนี้พอได้อยู่ อันนี้ก็จะได้รวดเร็วพอไหวไหมครับ อันไหนเอ่ย ข้อนี้ ข้อนี้มันไอ้นี่อยู่แล้วไงนี่มันเป็นหน้าอยู่แล้วไง อันนี้เป็นหลังโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้น อ่า หน้าก็คือ สาม เอ็กซ์ โอเคไหมฮะจับรูปก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะต้องแบบนี้ออกมาโอเคไหมครับเนาะเพราะฉะนั้น หน้าคือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็เขียนออกมาบังคับให้มีสอง ตัวหน้าคือ สาม เอ็กซ์ โอเคไหมไม่ใช่ x เฉยๆนะต้อง สาม เอ็กซ์ ตัวหลังคูณอะไรแล้วได้เจ็ดสิบสองเอ้ยสี่สิบสอง อันนี้สองคูณสามเป็นหกเนี่ยสองคูณสามเป็นหกแล้ว เพราะว่าตัวหน้าคือ สาม เอ็กซ์ ไม่ใช่ x เฉยๆไงหกคูณอะไรแล้วได้ สี่สิบสอง อ่าหกเจ็ดเห็นไหมครับตัวหลังมันก็จะสอดคล้องกันดีเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าโอเคนะมันก็สอดคล้องกันงงไหมเนี่ย งงไหมเนี่ย ตัวหน้ามันคือ สาม เอ็กซ์ ก่อนหน้านี้มันเป็น x x ตลอดโอเคไหมฮะมันก็เลยไม่เนี่ยตัวหน้าเป็น x ก็ใช้ x แต่อันนี้เป็นเป็นทั้งก้อนโอเคไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นก้อนหน้าไม่ใช่แค่ x อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา สาม เอ็กซ์ มาแต่เราต้องเอาไปคูณกับสองด้วยแต่อันนี้ทำไมไม่คูณกับสอง เพราะว่ามันมีสองมันไม่มีตัวเลขตามจริงมันมีหนึ่งอ่ะหนึ่งคูณสองก็ได้สองเหมือนเดิมโอเคไหมฮะ โอเคเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาสองไปทำกับสามได้แต่เนี่ยมันต้องคูณกันก่อน ก็เลยได้ ตัวหลังก็เลยได้อะไร มันก็สอดคล้องกับตัวนี้ไงสี่สิบเก้า เจ็ดกำลังสองก็ได้โอเคไหมอ่ะจัดถึงได้นะ แสดงว่าตัวหน้าเราจะเอา x หรือ สาม เอ็กซ์ มา x หรือ สาม x มาตัวหน้า x หรือ สาม x มา ตกลง x หรือ สาม x เออ สาม x มาโอเคไหมฮะอย่าไปเอา x ล่ะโอเคไหมมันเป็นก้อนของมันคือตัวหน้าโอเคไหมครับ อ่ะ สาม x กับอะไรตัวหลังคือเจ็ดเครื่องหมายอะไรข้างทางบวกโอเคแค่นั้น มาต่อนะครับ อันนี้งงไหมครับไม่งงเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมา ปริภูมิเราก็ อันนี้ก็คือ บุตรใช่ไหมครับบุตรคนที่หนึ่งบุตรคนที่สองเราอาจจะบุตรคนที่สามโอเคไหมครับ บุตรคนที่หนึ่งมี
ใช่หญิง
ชายหญิงนะครับ แตกออกมาเป็นชายหญิงโอเคไหมครับอ่า แตกออกมาเป็นชายหญิง ชายหญิงโอเคไหมฮะอันนี้ก็แตกออกมาเป็น ชายหญิงเหมือนกันโอเคไหมครับ อันนี้ก็แตกออกมาเป็น ชายหญิง แตกออกมาเป็นชายหญิง แตกออกมาเป็นชายหญิง แตกออกมาเป็นชายหญิงโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ชายชายชาย ชาย ชายหญิง แล้วก็ชายหญิงชายโอเคไหม อ่าแล้วก็ชาย หญิงหญิงโอเคไหมครับ ตามทันไหมครับ
ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นอะไร หญิง หญิงชายชายโอเคไหมครับ หญิงชายชายอันนี้ก็เป็นอะไรครับ อ่า หญิงชายหญิงโอเคไหมครับอันนี้หญิงหญิงชายแล้วก็ หญิงหญิงหญิงโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย งงไหมครับ
อันนี้แนวครับ
อันนี้แนว
ข้อสอบยี่สิบห้าข้อการทดลองสิบการทดลองสุ่ม
อ่า
ปริภูมิตัวอย่าง sample space เหตุการณ์สิบข้อ
อ๋อไม่ไม่ยาก
ความน่าจะเป็นแล้วก็สมบัติความน่าจะเป็น
อือหือ
สามข้อสมบัติออกอันแบบนี้ออกแค่สามข้อ
โอเค อ๋อออกแค่สามข้อ ก็ ข้อนี้ก็โอเค ถือว่าอันนี้ก็ทำได้ทำได้ทำได้แล้วโอเคไหมครับเนาะ
อยากทวนเรื่อง ซี เอ็น อาร์ ครับแบบโจทย์
ซี อาร์ กับ พี อาร์ อันนี้พอได้เนาะผ่านผ่านเนาะโอเคครับ
พอได้อะ